อ้าว เข้า quest โอ้ จู่ๆไฟก็ เด๋อดาอีกแล้วนะ นี่คือ waypoint เป็นจุดที่สามารถเคลื่อนย้าย โดยการวาร์ปได้ คล้ายๆกับป้ายรถเมล์ใช่ไหม ถึงมันจะคล้ายกับป้ายรถเมล์ แต่ก็ขึ้นรถเมล์ไม่ได้ เอ๊ะ รถเมล์ เอ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่า ขอบคุณนะที่ช่วยข้าเอาไว้ โล่งอกไปทีที่ไม่เป็นอะไรมาก ว่าแต่ทำไมเจ้าถึงบาดเจ็บได้ ทั้งนั้นมันยิปซีวิลเลจไม่ใช่เหรอ คือว่า ข้าถูกโจมตีในยิปซีวิลเลจ พวกยิปซีโจมตีเจ้างั้นเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่พวกยิปซี แต่เป็นพวกกอบลินน่ะ กอบลิน ใช่แล้ว เกิดอะไรขึ้น ช่วยเล่าให้ข้าฟังแบบละเอียดละเอียดได้ไหม เออ ก็วันนี้น่ะ ข้าเริ่มวันด้วยการไปตรวจสอบ quest ที่ Adventure Pub ใน quest ของวันนี้ มีใบหน้าหนึ่งที่สะดุดตาข้าเป็นพิเศษ ถึงจะเป็นรูปเหมือนเมื่อหลายสิบปีก่อนก็เถอะ แต่ข้าแน่ใจ ว่าเขาคือผู้เฒ่าที่คอยมองทะเลสาบอยู่เงียบๆคนนั้นแน่นอน แต่ quest บอกว่าผู้เฒ่าคนนั้นคือดันเล นักต้มตุ๋นชื่อดังแห่งแอลเบอร์ตา quest ให้เจ้าไปจับนักต้มตุ๋นคนนั้นมาเหรอ ไม่ใช่ มันเป็น quest ที่ให้ข้าไปหาสิ่งของอะไรก็ได้ที่สามารถยืนยันตัวตนของเขามา คงเพราะผ่านมานานแล้วเลยอยากยืนยันให้แน่ใจก่อนละมั้ง ยังไงก็เถอะ ข้าไปยังเต็นท์ที่ผู้เฒ่านั้นอาศัยอยู่ และค้นจนทั่ว ค้นเต็นท์ของคนอื่นตามใจได้ด้วย นั่นสิ ไม่มีใครอยู่ในเต็นท์หรือไง ฟังข้าก่อนสิ ในระหว่างนั้นข้าก็พบถุงที่น่าสงสัยเข้า ในนั้นมี ทาดา นี่มัน <laughs> ข้าไม่ได้ทำ quest สำเร็จมานานแล้วก็เลยดีใจสุดๆไปเลย แต่แล้วจู่ๆ พวกกอบลินก็ปรากฏตัวขึ้น กอบลินในเมืองแล้วพวกยิปซีล่ะ ข้าไม่รู้เหมือนกัน กอบลินเข้ามาในยิปซีวิลเลจงั้นเลยเหรอ นี่มันเรื่องอะไรกัน แล้วเพื่อนของท่าน นีน่าที่อยู่ที่นั่นจะปลอดภัยไหมเนี่ย อ๋อ Ophelia น่ะเหรอ ยายนั่นถึกอย่างกับอะไรดี เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ข้าต้องรีบกลับไปแจ้งเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด แต่ ขอร้องละท่านช่วยไปที่ Adventure Pub และแจ้งเรื่องนี้แทนข้าหน่อยได้ไหม สภาพร่างกายข้าเป็นแบบนี้คงไปไม่ไหว อืม ก็ได้ ข้าจะช่วยท่านเอง โอ้โห ท่านลีน่าใจดีจังเลย แต่ค่าตอบแทนครึ่งหนึ่งของ quest ต้องตกเป็นของพวกข้านะ ตกลงไหม ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ นี่รวมค่าตอบแทนที่พวกข้าช่วยเจ้าเมื่อกี้นะ ก็ได้ก็ได้เข้าใจแล้ว ตบซับ ตบซับอีกแล้ว ทำไมจ้องข้าแบบนี้เรื่องนั้นไม่เห็นจะต้องขอค่าตอบแทนเลย ได้ไง นั่นคือสิ่งที่เราควรจะได้รับนะ ท่านก็เลยมาแทนงั้นเหรอ อืม เป็นนักต้มตุ๋นคนนั้นจริงๆด้วย ได้หลักฐานชัดเจนแล้ว เข้าใจแล้ว ข้าจะไปรายงานให้เอง รับรางวัลไปเลยสิ ที่นี่คือ Adventure Pub งั้นเหรอ เพิ่งเคยมา Adventure Pub เป็นครั้งแรกงั้นเหรอ เออ ใช่ ท่านดูเหมือนซอสแมน ที่มากประสบการณ์แท้ๆ คาดไปถึงจริงๆว่าจะเป็นมือใหม่ ที่นี่เป็นที่นักผจญภัย มักจะมาพักแรมกัน ระหว่างที่พักที่นี่ก็จะร่วมแรงร่วมใจทำภารกิจอะไรหลายๆอย่างด้วยกัน ซึ่งไม่ใช่สไตล์ข้า <laughs> ท่านจะได้ quest จากที่นี่ไปทำด้วยกันเยอะๆเลยนะ เออ งั้นเหรอ พวกท่านลองดูว่ามีนักผจญภัยคนไหนถูกใจท่านบ้างหรือเปล่า นี่ quest นี้นะ อืม งั้นถ้าอยากได้ quest เมื่อไหร่ก็แวะมานะ โชคดีล่ะ อ่า พวกเราไปกิฟซีวิลเลจกันเถอะ ต้องไปเอาหนังสือจาก Ophelia กันได้แล้ว อืม ไปกันเถอะ โอ้ย เป็นไรไหมเพอ โอ้ โทษด้วยนะ เป็นไรหรือไม่ ไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่หรือเปล่า ไม่ไม่ไม่เป็นไร ดีนะที่ไม่เป็นไรมาก ถ้างั้นข้าขอตัวก่อน จะรีบไปไหนของเขากันนะ อ่า ลูกพี่ ข้านึกแล้วว่าท่านต้องมา ในที่สุดก็ต้องการความช่วยเหลือจากข้าแล้วสินะ ไอ้เจ้าดิ เจ้าเป็นใครกันอะ ท่านจำไม่ได้เหรอ ก็ที่สะพานนั่น สะพาน เกินไปแล้วนะลูกพี่ ตอนนั้นท่านสัญญาไว้แล้วนี่ว่าจะพาข้าไปด้วย อ๋อ ตอนนั้น ท่านคงไม่ได้ลืมไปแล้วใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมหัวเราะเจือนๆแบบนั้นล่ะ อ่ะอยู่ดีๆขึ้นนึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องต้องทำแฮะ ฮะ เดี๋ยวข้ากลับมารอที่นี่ก่อนได้ไหม จะไม่กลับมาสินะ ได้ ข้าจะนอนขวางทางอยู่ตรงนี้จนกว่าท่านจะพาไปด้วย ไม่งั้นก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อน ดีน่า ก่อนหน้านี้ท่านสัญญาไว้แล้วว่าจะพาเธอไปด้วยนี่ นั่นมันก็แค่ ข้าคิดว่าถ้าสัญญาไว้แล้วก็ต้องรักษาสัญญานะ ท่านบอกว่าจะเป็นเมจผู้ยิ่งใหญ่นี่นะ ถ้าสัญญาแค่นี้ยังทำไม่ได้ โอเคโอเค จะไปก็ไป ทำไมนายบ่นซะยาวขนาดนั้น หูข้าชาไปหมดแล้วเนี่ย เยี่ยม ลูกพี่ ข้าเชื่อใจท่านนะ งั้นรอเดี๋ยว รออะไรอีกเหรอ แหม แต่หนังสือสัญญาเจ้าก็ไม่รู้จักใช่ไหม เราต้องใช้มันเวลาจะรับสมัครสมาชิกปาร์ตี้ ถ้าไม่มีมันจะใช้บริการ Adventure Park หรืออย่างอื่นไม่ได้ด้วย ข้ารู้ก็เลยต้องเตรียมไว้แล้วล่ะ ลูกพี่ เรื่องแบบนี้ โอ้ ซูโกย เรื่องแค่นี้เอง อีกหน่อยท่านจะได้เห็นความสามารถของข้ามากกว่านี้อีก อิอิ <laughs> ข้าชักจะถูกใจเจ้านิดๆแล้วแฮะ คูเดเลีย ฮีโร่สาย Thief สาวน้อยแห่งกิฟเฟน ที่พร้อมประจันหน้าและสร้างความลำบากให้แก่ศัตรู และยังสร้างสถานะ Bleeding ให้ศัตรูและดูดกลืนพลังชีวิต สกิลของ Soul Weapon ที่ลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรู อ๋อ อันนี้ฮะ Soul Weapon อืม โจมตีศัตรูด้านหน้าสร้างความเสียหายธาตุน้ำ Home Trust นี่เพิ่ม Attack เป็นเป็นธาตุน้ำนะ โอเค งั้นเราออกเดินทางกันเลยไหม ต้องเดินทางไปที่นั่นอีกครั้งสินะ ไกลจังเลย เฮ้อ ไม่จำเป็น ฮะ หมายความว่าจะไม่ไปยิปซีวิลเลจแล้วเหรอ เปล่า หมายถึงไม่จำเป็นต้องเดินไปต่างหาก เรามีวิธีสบายกว่านั้น จะเดินไปทำไม ยังไงเหรอ ใช้บริการคาฟ่าเซอร์วิสไงล่ะ แค่นี้ก็สามารถไปถึงที่นั่นได้ง่ายๆแล้ว ข้าลงทะเบียน Waypoint เอาไว้แล้วล่ะ Waypoint งั้นเหรอ ก็ผลึกนั่นไง เจ้าเห็นไม่ใช่เหรอ แค่แตะก็ถือเป็นการลงทะเบียนกับคาฟ่าเซอร์วิสแล้วล่ะ ทีนี้จะเดินทางไปหามันเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ว้าว ใช้งานง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะแบบนั้นนักผจญภัยถึงได้ลงทะเบียนคาฟ่าเซอร์วิสยังไงล่ะ เอาละไปกันเลย ตรงทางเข้ากลายเป็นฟาร์มกอบบิน อย่างที่นักผจญภัยนั่นบอกเลยแฮะ นี่คือที่ตั้งของยิปซีวิลเลจละ จะเรียกวิลเลจมันก็ค่อนข้างจะ คิดซะว่าเป็นแค่เต็นท์โคโลนีแล้วกันนะ เมื่อก่อนยิปซีเป็นพวกพเนจรน่ะ ก็เลยใช้ชีวิตแบบไม่ลงหลักปักฐานที่ไหน ไม่ใช่แบบนั้นคือข้าไม่เห็นคนเลย เอ๊ะ ทุกคนหายไปไหนกันเนี่ย แปลกจัง อ้าว ท่านลีน่า Ophelia ท่านลีน่ามาถึงนี่ มีธุระอะไรเหรอ เจ้ายืมหนังสือของศาสตราจารย์ไปใช่ไหม ข้ามาเอาคืนน่ะ อ๋อ หนังสือนั่น เห็นบอกว่าเป็นหนังสือที่จดปรากฏการณ์ประหลาดอะไรเอาไว้นี่แหละ ใช่ใช่ เป็นหนังสือที่ชื่อว่า เรื่องแปลกคนประหลาดสนุกมากเลยล่ะ หนังสือนั่นน่ะมีอักษรรูน ตอนนี้หนังสือนั่นยังอยู่กับเจ้าหรือเปล่า ถ้าหมายถึงหนังสือเล่มนั้นแล้วก็ อยู่ที่ฐานวิจัยบนนู้น ว่าแต่นี่ใครเหรอ อ๋อ นี่น่ะเหรอ เป็นคนที่ตกลงจะซื้อหนังสือเล่มนั้นจากศาสตราจารย์น่ะ จริงเหรอ ว้าว สวัสดี ข้าชื่อ Ophelia เป็นนักเรียนในคลาสของท่านอาจารย์ อาชีพของข้าคืออาเคมิส รู้จักอาเคมิสใช่ไหม บางทีข้าก็สร้างสิ่งนั้น สิ่งนี้ขึ้นมาจากวัตถุดิบมนตรา การได้สัมผัสน้ำยาพวกนั้นสนุกมากเลยนะ อ่าข้า ยิ่งไปกว่านั้น ตัวอักษรรูนเนี่ยช่างเป็นงานอดิเรกที่เท่สุดๆไปเลยล่ะ สิ่งที่เรียกว่าอักษรรูนค่อนข้างอธิบายยากไปสักหน่อย แต่มันยอดเยี่ยมมากเลยนะ ท่านก็คิดแบบนั้นใช่ไหม อ่ะอ่าเออ เออ ที่ห้องสมุดใหญ่ทางทิศเหนือทางนู้นน่ะ Ophelia ข้าขอโทษที ข้าเอาแต่พูดคนเดียวซะได้ พอดีช่วงนี้ข้ากำลังหลงไหลในตัวอักษรรูนน่ะ เข้าใจข้าใช่ไหม อ่ะอ่ะอืม ว่าแต่ท่านลีน่า รู้ไหมตัวอักษรรูนน่ะ Ophelia เรารอเจ้าอยู่นะ โอ้ ขอโทษนะ งั้นก็ไปกันเลยเถอะ ตามข้ามาได้เลย บ้านข้าอยู่ทางเหนือตรงนู้น ถ้าตรงขึ้นไปจะเจอบ้านข้าจะมีที่เรียกว่าจูโน่อยู่ละ ที่นั่นนะนะ เฮ้เฮ้เฮ้เพอ เดินช้าๆกันเถอะ เออ ว่าแต่ข้าต้องซื้อหนังสือนั่นเหรอ เจ้านี่มันไม่มีกลิ่นเอาซะเลย ถ้าไม่พูดแบบนั้น เจ้าอยากจะไล่ทักทายคนทั้งหมู่บ้านแล้วก็เล่าเรื่องของเจ้าหรือไง โอ้โห จริงด้วยไม่อยากเลยแฮะ แถม Ophelia นะพูดมากจะตายไป บอกไว้แค่นี้พอแล้ว เข้าใจไหม อืม เข้าใจแล้ว